คะ ซึ่งเพชรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคลอนได้ แล้วก็หนามเตยก็มีโอกาสที่จะขยับหรืออาจจะอ้าขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองทำไมเราถึงควรให้ความสำคัญในการตรวจเช็คเครื่องประดับประจำปี วันนี้ก็จะมาเล่าเคสตัวอย่างนะคะ เป็นลูกค้าของเราเองนะคะ คุณแต้วนะคะ ที่สั่งทำแหวนที่ร้านเราเป็นประจำนะคะ เกือบจะทุกปีนะคะ แล้วลูกค้าก็มี jewelry หลายชิ้นมากเลยนะคะ และที่นี้ทางร้านของเราเนี่ยก็จะมีบริการตรวจเช็คเครื่องประดับประจำปีให้ค่ะ คุณแต้วนะคะ ก็ได้แวะมาที่ร้านนะคะ ในช่วงก่อนปีใหม่ แล้วก็อยากจะตรวจเช็คเครื่องประดับประจำปีเนี่ยก็ถ้าสั่งทำที่เราก็จะมีบริการล้างฟรีนะคะ คุณแต้วก็เลยนำแหวนค่ะ มาล้างที่ร้านนะคะ แล้วทีนี้พอเราเอาไปล้างในเครื่องอัลตราโซนิกเนี่ยแหวนเพชรของคุณแต้วเนี่ยก็เพชรหลุดออกมาเลยค่ะ ซึ่งสาเหตุจากการที่เพชรหลุดนะคะ ก็จะเกิดจากการที่เวลาเราใส่เครื่องประดับไปนะคะ ในแต่ละวันนะคะ บางทีแหวนบางวงเนี่ยเราใส่ทุกวันนะคะ หรือว่าเราใส่บ่อยๆ แล้วไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ บางทีก็อาจจะไปกระแทกโดนขอบโต๊ะตู้เตียง หรือว่าอาจจะตก หรือว่าอาจจะกระแทกโดนอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งเพชรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคลอนได้ค่ะ แล้วก็หนามเตยก็มีโอกาสที่จะขยับหรืออาจจะอ้าขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ แต่ว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณแต้วใจเรื่องการดูแลเครื่องประดับประจำปีนะคะ ก็คุณแต้วก็แวะมาที่ร้านของเรานะคะ แล้วก็ให้ทางร้านนะคะ ช่วยล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คเครื่องประดับให้ ซึ่งพอนำแหวนของคุณแต้วนะคะ ไปทำความสะอาดในเครื่องอัลตราโซนิกเนี่ยก็พบว่าเพชรเนี่ยหลุดออกมานะคะ สองเม็ดเลยค่ะ ดังนั้นแสดงว่าในระหว่างการใช้งานในระหว่างปีเนี่ยคุณแต้วมีการกระแทก หรือว่าไปชนใส่ขอบมุมเหลืออาจจะตกได้นะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เพราะว่าแหวนเพชรวงนี้เนี่ยก็เป็นแหวนวงโปรดของคุณแต้วเลยนะคะ ที่คุณแต้วใส่บ่อยมากๆ ใส่เกือบจะทุกวันเลยค่ะ ดังนั้นโอกาสในการที่จะไปโดนกระทบกระทั่งหรือว่าไปชนกับอะไรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองค่ะ ดังนั้นพอคุณแต้วนำมาล้างที่ร้านใช่ไหมคะ เพชรมันหลุดออกมาเนี่ยทางร้านเนี่ยก็เลยรีบส่งไปให้ช่างที่โรงงานนะคะ เช็คดูแลนะคะ แล้วก็ทำการฝังเพชรลงไปใหม่ค่ะ ให้ช่างนะคะทำการซ่อมแซมแล้วก็ฝังเพชรลงไปใหม่นะคะ แล้วก็จัดการนะคะ ย้ำหนามเตยแล้วก็เช็คหนามของเพชรแต่ละเม็ดให้คุณแต้วทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งบริการทั้งหมดเนี้ยเราทำให้คุณแต้วฟรีทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ล้างนะคะทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบเพชรนะคะ แล้วก็ส่งซ่อมแล้วก็ทำการแก้ไขซ่อมจนเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยปิ๊งมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นบริการฟรีจากทางร้านทั้งหมดเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ทำแหวนกับร้านเราก็สามารถนำแหวนมาตรวจเช็คสภาพนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดประจำปีได้นะคะ เพื่อความใสสะอาดแวววาวแล้วก็ไม่แน่นะคะ แหวนของคุณอาจจะมีเพชรบางเม็ดที่คลอนอยู่ให้รีบนำมาเช็คนะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วมีการคลอนหรือว่ามีการที่เสี่ยงที่จะหลุดทางร้านก็จะได้จัดการส่งซ่อมที่โรงงานให้นะคะ ซึ่งเป็นบริการที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแหวนที่ร้านเรานะคะ ตอนนี้แหวนคุณแต้วก็เสร็จมาแล้วนะคะ สวยปิ๊งเหมือนใหม่เลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวทางร้านจะแจ้งให้คุณแต้วรีบเข้ามารับไปใส่สวยๆรับปีใหม่นี้เลยค่ะ ลืมนะคะ เช็คแหวนประจำปีสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเสี่ยงเพชรหลุดหายโดยไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเพชรไม่หายเราสามารถซ่อมให้ลูกค้าฟรีได้แบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะเพชรเม็ดเล็กๆหายเนี่ยก็อาจจะมีค่าเพชรเล็กน้อยนะคะ สำหรับใครที่มีแหวนที่ใส่เป็นประจำก็อย่าลืมนำแหวนของตัวเองนะคะ ไปเช็คที่ร้านที่เราซื้อมาด้วยนะคะ เขาจะได้ตรวจเช็คสภาพให้ค่ะ แล้วก็เพชรของเราเนี่ยจะได้ไม่เสี่ยงหลุดหายโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ